นางเอกสาวมิวนิษฐาก็ได้เชิญชวนแฟนคลับกว่า 200 คนนะครับ ไปร่วมน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชผ่านงานภาพยนตร์เรื่องพรจากฟ้ารอบพิเศษ ในกิจกรรมในดวงใจนิรันดร์ให้รักจากฉันส่งถึงคนบนฟ้า ที่โรงภาพยนตร์ เอ็มควอเทีย นะครับ ซึ่งเนื้อหาภาพยนตร์เรื่องนี้ได้นำเสนอบทเพลงพระราชนิพนธ์เป็นสื่อ ซึ่งตัวของมิวนิษฐาเองก็ได้ร่วมแสดงด้วยนะครับ ต้องหัดเล่นเปียโนในบทเพลงพระราชนิพนธ์ Still on My Mind หรือในดวงใจนิรันดร์ โดยรายได้จากกิจกรรมจำนวน 32,000 บาท ก็นำไปสมทบทุนในโครงการส่วนพระองค์นะครับ งานนี้มิวนิษฐายังฝากแฟนๆ คู่จิ้นโป๊ปมิวด้วยนะครับ ว่ากำลังเตรียมมีละครคู่กันนะครับกับโป๊ปด้วยนะครับ ชื่อว่าพ่อยุ่งลุงไม่ว่าง ซึ่งเรื่องนี้เป็นละครแนว comedy ครับ
พ่อยุ่งลุงไม่ว่าง <laughs> ชื่อเรื่องที่เราจำนานมากเลยนะ ได้กลับมาคืนกันของคู่จิ้น เรื่องนี้เนี่ยเป็นแบบเป็น comedy นะคะแล้วเป็นแบบน่ารักน่ารักเหมือนแบบปกติมาเล่นกับพี่โป๊ปอย่างเรื่องท่านหญิงก็จะเป็นแบบว่า เป็นพีเรียดอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะย้อนยุคไปแล้วก็เรื่องที่สอง ก็จะเป็นแบบ ก็นั้นก็จะเป็นแบบ comedy แต่ว่าเรื่องนี้ก็จะเป็น comedy อีกแบบหนึ่งที่แบบน่ารักน่ารักอีกแบบหนึ่งอะค่ะมิวเป็นพี่เลี้ยงเด็กในเนอร์เซอรี่ค่ะแล้วก็พี่โป๊ปเนี่ย มีหลานคนนึงอะไรเงี้ยแล้วก็เหมือนจะมาฝากเราเลี้ยงที่เนอร์เซอรี่อะไรก็เลยแบบ เป็นเรื่องขึ้นมา
พ่อยุ่งลุงไม่ว่าง เปิดกล้องกลางเดือนหน้านะครับ ส่วนตอนนี้ที่ถ่ายทำอยู่ก็คือเรื่องรากนครา
ค่ะ
ซึ่งมิวรับบทเป็นคนร้ายเลยทีเดียวนะครับ
ค่ะ
แล้วก็ที่ปิดกล้องไปแล้วก็คือละครเรื่องเพชรกลางไฟมีผลงานให้รอชมกันเยอะมากเลยทีเดียว
ค่ะสำหรับพ่อยุ่งลุงไม่ว่างก็เป็นผลงานของค่าย TVC นะคะชื่อเรื่องน่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ
ครับผม